ถ้าคุณมีเวลาในการเที่ยวเพียงแค่ครึ่งวันกับเมืองในฝันอย่างซูริค คุณคิดว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างครับ หลังจากที่ผมใช้เวลาครึ่งวันเช้าไปกับการเที่ยวชมที่ฟีฟ่ามิวเซียม ตอนนี้ผมมีเวลาในการเที่ยวเหลืออีกแค่ครึ่งวันเท่านั้น ก่อนวันที่จะกลับเมืองไทย ในเมืองที่แสนโรแมนติก สุดประทับใจอย่างซูริค วันนี้เที่ยวเร็วรี่ จะขอพาคุณไปเที่ยวชมแบบรีบๆ แต่ไม่เร่งด้วยกันครับ ก่อนอื่นขอบอกข้อมูลย่อๆของเมืองซูริคกันสักหน่อยนะครับ เมืองซูริคเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับ และเป็นเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศและของทวีปยุโรป เป็นศูนย์กลางของระบบการขนส่งมวลชนของประเทศ ซึ่งซูริคได้ถูกก่อตั้งมานานกว่า 2,000 ปี โดยชาวโรมันช่วง 150 ปีก่อนคริสตกาล โดยซูริคนะครับขึ้นชื่อเรื่องการเป็นมนต์เสน่ห์ของเมืองยุโรปโบราณ ที่มีงานสถาปัตยกรรมแบบเก่า กระจัดกระจายอยู่รายล้อมเมือง และถูกยกให้เป็นหนึ่งในอันดับต้นๆ ของเมืองที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุด และแพงที่สุดในโลก และแน่นอนครับ เป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตประชากรดีที่สุดของโลก และเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในสหภาพยุโรปเลยทีเดียวครับ
นั่นนะครับ Hauptbahnhof นะที่เป็น สถานีรถไฟใหญ่ใจกลางเมืองซูริคนะเหมือนอารมณ์เหมือนหัวลำโพงที่บ้านเราอะครับ นี่นะครับโรงแรมที่พักของเรา โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าอยู่ใจกลาง เมืองซูริคแล้วก็อยู่ใกล้กับรถ tram รถไฟฟ้าเลยครับ
การเที่ยวชมย่านเมืองซูริคของเราในวันนี้ เราจะใช้วิธีการเดินเดินและก็เดินนะครับ เพราะที่พักของเราอยู่ย่านเมืองเก่าซูริค ตรงกันข้ามกับสถานีรถไฟหลักของเมืองซูริคหรือ Hauptbahnhof ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำลิมมัตซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองซูริค เพราะมีวิวสองฝั่งแม่น้ำที่สวยงามประทับใจ โดยถนนเลียบแม่น้ำทั้งสองฝั่งถือเป็นจุดชมวิวและนั่งชิลๆได้ตลอดทั้งวัน อากาศก็เย็นสบายแดดไม่ร้อนจัด สามารถถ่ายรูปสวยๆได้แทบทุกจุดเลยจริงๆครับ ใช้เวลาเดินไม่นานนักนะครับ เราก็มาถึงสถานที่แรกครับ ที่นี่ก็คือ สะพาน Mühlesteg เป็นสะพานเล็กๆสำหรับคนเดินข้ามแม่น้ำลิมมัตใจกลางเมืองซูริค ที่มีความโดดเด่นเพราะเต็มไปด้วยแม่กุญแจหรือ love lock จำนวนหลายพันตัว ที่คู่รักนำมาคล้องไว้เพื่อเป็นสัญญารักนั่นเองครับ
บนสะพานนี้นะฮะเขาก็จะมีการเอากุญแจเนี่ย มาคล้องกันไว้เยอะแยะมากเลยนะฮะ อาจจะเป็นว่ามาเป็นคู่แล้วก็คล้องไว้ด้วยกัน แล้วก็น่าจะโยนลูกกุญแจทิ้งไปเลย นะแปลว่า เราจะไม่พรากจากกัน ก็จะเป็นทั้งสะพานเลยฮะยาวๆ ยาวๆไปเลย เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปขึ้นไปที่ Lindenhof นะฮะ ซึ่งเป็นวิวที่เป็นเหมือนบนเนินเขาแล้วก็ สามารถเห็น วิวเมืองซูริกได้นะฮะ นี่กำลังเดินไต่ขึ้นไป บริเวณที่เรียกว่า Lindenhof ก็จะถึงก็จะมีอาการหอบนิดๆ เนี่ยเป็นสวนใจกลางเมืองฮะอยู่บนเนิน นี่ครับ Lindenhof จะขึ้นได้หลายทางอยู่นะฮะ อ๋อและนี่นะครับก็ถึงแล้วครับ Lindenhof นะฮะใครมาซูริกต้อง ขึ้นมาดูวิวบนนี้นะฮะ
ลินเดนฮอฟตั้งอยู่เขตเมืองเก่าซูริก เป็นสวนสาธารณะ จุดนัดพบและจุดชมวิวที่สวยงามของเมืองซูริก ที่ชาวเมืองนิยมมาพักผ่อนหย่อนใจ จัตุรัสเขียวชอุ่มแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเนินเขา ที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพมุมสูงอันสวยงามของแม่น้ำลิมมัตที่ไหลผ่านใจกลางเมืองซูริกได้อย่างชัดเจน
และที่นี่นะครับก็เป็นอีกซีนหนึ่งของซีรีส์เกาหลีเรื่อง Crash Landing on You ด้วยนะครับ ก็จะมีซีนที่เดินอยู่บนนี้ด้วยเหมือนกัน ครับที่ Lindenhof นี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นเหมือนกับพื้นที่สวนสาธารณะเล็กๆ บน เนินใจกลางเมืองซูริกนะฮะ ที่ทุกคนมาเล่นกีฬามาชมวิวนั่งเล่น ได้นะฮะแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปที่ สวยงามฮะเห็นอีกฝั่งแม่น้ำหนึ่งของ ตัวเมืองซูริกฮะ ตอนนี้เรามีเวลาในซูริกไม่มากเราก็ต้อง รีบ ลงจาก Lindenhof เดินไปจุดอื่นต่อนะฮะ
และแถวนี้ก็คือย่านเมืองเก่านะครับ เริ่มจากลินเดนฮอฟลงจากเนินไปทางใต้ ทางถนนแคบๆ เป็นเขตบ้านเมืองและหมู่บ้านยุโรปโบราณแบบยุคกลาง ที่อนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ที่น่าสนใจก็คือ บนถนนหินกรวดที่คดเคี้ยว เป็นที่ตั้งของอาคารสมัยใหม่ ที่ถูกออกแบบและจัดวางไว้ได้อย่างลงตัว กับอาคารบ้านเรือนแบบเก่าๆ มีบรรยากาศและถนนหนทางสิ่งก่อสร้างในยุคกลางอยู่อย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะครับ ซึ่งในซูริกก็จะมีโบสถ์สวยๆให้คุณได้ชมและได้ถ่ายรูปอยู่หลายโบสถ์เลยทีเดียวครับ
ที่นี่นะเขาชอบมา กินชากาแฟตากแดดกันนะครับ เพราะว่า ถ้าโดนแดดเนี่ยเขาจะออกมากินกันเพียบ เราเจอ เหมือนจะมาถ่าย MV นะฮะ เบื้องหลังเป็น grossmunster คนดูกันเพียบเลย ยอดเล่นกันอย่างนี้เลยนะฮะ
และแล้วผมก็มาถึงโบสถ์หลักสำคัญแห่งหนึ่งของเมืองซูริกครับ โบสถ์ grossmunster เป็นโบสถ์สถาปัตยกรรมโรมาเนส นิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งสร้างในปีคศ 1100 มีจุดเด่นอยู่ที่หอคอยสูงคู่แฝด เป็นโบสถ์ขนาดใหญ่ที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามอีกหนึ่งแห่ง ริมฝั่งแม่น้ำลิมมัต ถือเป็นหนึ่งในโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ และยังเป็นหนึ่งใน4โบสถ์หลักของเมืองซูริกอีกด้วยครับ
นี่ฮะ grossmunster ใครมาซูริกก็ต้อง ห้ามพลาดฮะ เป็น 10 สถานที่ที่ต้องมา
และนี่คือมหาวิหาร fraumunster ที่อยู่ถัดลงไป โดดเด่นด้วยหอคอยปลายแหลมสีฟ้าเพรียวสูง มีนาฬิกาเรือนใหญ่ประดับสีด้าน มีความคลาสสิกสวยงามไปอีกแบบครับ
เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบฮะริมเลคฮะ บางคนบอกว่ามาที่นี่ต้องมาดูหงส์ที่ซูริก เดี๋ยวต้องลองไปดูหน่อยนะครับว่าจะเจอหงส์หรือเปล่า แถวนี้ก็มีทาง Google บอกว่า4 โมงเย็นฝนจะตก ไม่รู้จะแม่นแค่ไหนนะฮะแต่มีเมฆ เข้มๆอยู่อ้าว เหมือนฝนตกลงมานิดนึง นี่ฮะที่ซูริกนี่ก็จะมี เรือจอดกันอยู่เยอะแยะเลยนะฮะเพราะว่า พอ วันไหนอากาศดีๆหรือว่าวันว่างๆคนที่นี่ก็จะเอาเรือไป แล่นกันนะฮะ เพราะอยู่ติดกับเลคเลยฮะ รอก่อน เดี๋ยวเราจะข้ามไป ฝั่ง นี่ครับวันนี้ตอนบ่ายๆนี่ก็ แดดหายหมดแล้วฮะมีบางส่วนฝนตกไกลๆนู้น ก็เลยจะมืดๆนิดนึง
ทะเลสาบซูริกที่นี่เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ไหลผ่านเมืองซูริกและเมืองอื่นๆด้วยเป็นทางยาวกว่า 29 กิโลเมตรล้อมรอบไปด้วยภูมิประเทศที่งดงามและเมืองที่มีเสน่ห์เป็นทะเลสาบที่มีน้ำที่ใสนิ่งบรรยากาศสวยงามประสานไปกับภาพของเรือที่ลอยลำอยู่ในทะเลสาบมีกิจกรรมสันทนาการต่างๆอยู่รายรอบให้ได้ทำและได้ชมบริเวณทะเลสาบทำให้มีบรรยากาศที่ดูแสนสบายและมีเสน่ห์เป็นอย่างยิ่งรวมถึงเป็นที่นั่งเล่นในสวนสาธารณะหลายๆแห่งที่ตั้งอยู่ตามแนวริมทะเลสาบที่นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพรอบๆอันงดงามและที่ห้ามพลาดเลยนะครับคือการไปนั่งชมความน่ารักของหงส์ที่มีอยู่อย่างมากมายโดยรอบทะเลสาบซูริกด้วยนั่นเองครับ
ตอนนี้กำลังเดินกลับโรงแรม เขาเหมือนฝนจะโปรยๆมานิดๆพยากรณ์อากาศเขาบอกว่า4 โมงฝนจะตกนะครับ แล้วก็ตกจริงๆด้วย ตอนนี้ต้องวิ่งนิดหน่อย ตกเฉย จากแดดดีๆนี่ฝนตกเลยฝนตกแล้วว่ะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะตกเพราะว่าแดดดี ปรากฏว่าตกจริง ต้องเร่งฝีเท้า และฝนก็ตกลงมาจริงๆครับ อย่างที่พยากรณ์อากาศบอกมา ประมาณ 4 โมง แต่ยังดีนะที่ มีทางเดินระหว่างตึกที่มีหลังคา ทำให้เราสามารถหลบฝนได้เป็นระยะระยะ ฝนตกฮะลมต้องมา ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะแม่นขนาดนี้ จากแดดดีๆฮะ ตอนนี้กลายเป็น มีฝนไปเรียบร้อย แต่ฝนตกไม่โหดเหมือนเวลาฝนที่บ้านเราตกนะ มันจะตกมาเป็นละออง เม็ดเล็กกว่าบ้านเราเยอะ บ้านเราตกทีนี้คือเปียกโซก แต่ที่นี่ตกแบบว่าคนเรายังพอเดินกันได้นะฮะ เราก็จะหลบเข้า ใต้ตึก จะมีเป็นช่วงๆฮะ บางช่วงมีบางช่วงไม่มี อากาศ ปรับไปเปลี่ยนมา ได้ตลอดเวลา ตอนนี้ไม่มีอะไรดีกว่าการรีบเดินกลับโรงแรมนะ เพราะวันอาทิตย์ไม่มีร้านเปิด แล้วก็ฝนตก เพราะฉะนั้นหาที่หลบฝนที่ไหนไม่ได้ฮะ ก็ต้อง รีบกลับโรงแรมไปหลบฝน ร้านอาหารที่เปิดริมถนนก็ต้องเก็บของฮะ เปิดได้แต่ด้านในร้าน ถึงโรงแรมเราแล้วตอนนี้ ตกถี่ขึ้นเรื่อยๆฮะ ถึงแล้วครับ ก่อนที่ฝนจะหนักกว่านี้ ถึงห้องเราแล้ว ตอนนี้ขึ้นไปพักก่อนแล้วค่อยหาอะไรกินนะฮะ เช้าวันนี้นะฮะก่อนกลับเมืองไทย ก็ยังพอมีเวลาที่จะมาเดิน เล่นอีกสัก ช่วงหนึ่งนะฮะ เป็นถนนชื่อว่า bahnhofstrasse นะฮะ เป็นถนนสายหลัก สายแฟชั่น ของซูริกเลยฮะ มีแบรนด์เนม มีร้านรวงสองข้างทางเลยฮะ
ถนน bahnhofstrasse เป็นถนนอันลือชื่อที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ มีความยาวประมาณ 1.4 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นย่านสำหรับพบปะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนช้อปปิ้งศูนย์รวมของแบรนด์เนมต่างๆทั่วโลก เป็นถนนที่เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติว่าเป็นถนนช้อปปิ้งศูนย์กลางแห่งเมืองซูริกที่นับเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวซูริกเลยก็ว่าได้ครับ โดยตลอดสองข้างทางนะครับล้วนแล้วแต่เป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้า ร้านแบรนด์เนมชื่อดังต่างๆ ร้านเครื่องประดับ ร้านนาฬิกา และโรงแรมระดับหรูเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ จนได้รับขนานนามว่าเป็นถนนที่แพงที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังเป็นถนนที่เชื่อมต่อกับรถรางไปยังที่ต่างๆได้อีกด้วย
ครับเท่าที่เห็นนะคนในซูริกเนี่ยเขาก็มักจะใช้ขนส่งสาธารณะ เพราะว่าเป็นใช้อย่างใช้รถ tram รถเมล์ไฟฟ้าเป็นเหมือนรถ tram แต่เป็นล้อยางวิ่งกันในเมือง เพราะว่า เรียกว่าเข้าไปในทุกซอกทุกซอยเข้าไปถึงส่วนต่างๆของซูริกเลยนะฮะก็เรียกว่ามันจะสะดวกมาก รถไม่ติดฮะที่รถไม่ติดเพราะว่าคนเขาไม่ค่อยขับรถกัน อาจจะเพราะค่าที่จอดรถแพงด้วย แล้วก็ มีการขนส่งสาธารณะที่ดีด้วยฮะเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้รถ และนี่นะครับก็คือถนน bahnhofstrasse นะฮะซึ่งเป็นถนนที่รวมเอาแบรนด์เนมชื่อดังต่างๆของโลกเอาไว้บนถนนเส้นนี้เลยนะฮะ สำหรับใครที่เป็นนักช็อป เป็นสายช็อปเนี่ยห้ามพลาดเลยครับ รับรองว่า สนุกและสาแก่ใจยิ่งนัก ครับแล้วตอนนี้นะฮะก็ คงต้องเตรียมตัว ไปสนามบินซูริกแล้วฮะเพราะว่า ต้องเดินทางกลับละก็ประทับใจฮะ ได้มาซูริกครั้งแรกก็สวยฮะสวยอย่างที่คิดเลยหรือว่าจะสวยกว่าก็ได้นะครับก็มาครั้งแรกฮะก็คิดว่าคงจะน่าจะมีครั้งต่อๆไป มีซูริกแล้วก็คิดว่า น่าจะไปเมืองอื่นบ้างในครั้งต่อไปนะครับ
สำหรับวันนี้เที่ยวเร็วรี่คงต้องขอลาจากเมืองซูริกไปแต่เพียงเท่านี้ ด้วยความประทับใจในความสวยงาม สมกับเป็นอีกหนึ่งเมืองในฝัน ที่ผมอยากมาเยือนสักครั้งตั้งแต่ในวัยเด็กจริงๆครับ และเที่ยวเร็วรี่ EP หน้าจะไปที่ไหน ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำงาน และจะได้ไม่พลาดชมในทุกๆตอนของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
My world is getting bigger now. Breaking through somehow. My world is getting bigger now.
นี่ครับรถเรากลับแล้ว
Oh, my world is getting bigger.
อันนี้นะฮะน้ำพุที่สวิตเซอร์แลนด์เขาบอกว่าน้ำพุที่นี่กินได้ เราจะเห็นในหลาย ๆ ที่นะจะมีน้ำพุ อยู่ทั่ว ๆ เมืองนะฮะ อยู่ไหนก็มีน้ำพุนะฮะ คนกินได้ นกก็กินนะฮะคนก็กินน้ำพุ และถ้าหิวน้ำนะฮะถ้าอยู่ในซูริกนี่เลยครับน้ำพุพวกนี้คือสามารถดื่มได้เลยนะฮะ นี่นะครับน้ำพุ เราสามารถดื่มได้ พบทั่วไปได้ในเมืองนี้
TravelRealRie, we're brave and free. Laughter's the souvenir for you and me.